ช่วงสุดท้ายครับของคิวทอง OnTv ครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่แฟนเรียกร้องและถามหา
ใช่ครับ เป็นช่วงเทคนิคสนุกเกอร์ครับกับอาจารย์ต่ายพิจิตรนั่นเองครับ
นะฮะ ครับผมว่าปกติเนี่ยตังค์จะหมด
อ่า
เจออาจารย์ต่ายเข้าไปหมดกว่า
ครับ
<laughs> ไปดูเลยแล้วกันครับในช่วงนี้ครับ เทคนิคสนุกเกอร์โดยต่ายพิจิตร สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่ายพิจิตรครับ ความตอนที่แล้วนั้นก็จะเป็นการบังคับลูกขาวครับ A C B และหกนาฬิกาที่ชมพูหลุมกลาง วันนี้ก็จะเป็นวิธีการบังคับขาวสีสุดท้ายครับก็คือจุดดำซึ่งเป็นผมถือว่าเป็นสีที่สำคัญที่สุดสำหรับกีฬาสนุกเกอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะสาธิตแค่เหลี่ยมเดียวก็คือเหลี่ยมสามส่วนสี่นะครับ เราตั้งเหมือนเดิมครับเจ็ดเหลี่ยมพื้นฐานครับเต็มใบสามส่วนสี่ หนึ่งส่วนสองและหนึ่งส่วนสี่จะสังเกตว่าจุดดำเนี่ยที่จะตบหรือมุมเนี่ยจะเป็นมุมที่แคบที่สุด ถ้าเปรียบเทียบกับชมพูที่จุดนะฮะจะเป็นมุมที่กว้างที่สุดนะฮะถ้าเราลากเส้นจากหลุมมุมนะครับผ่านชมพูมาหลุมกลางฮะจะเป็นมุมที่กว้างที่สุดน้ำเงินไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ใหญ่กว่าเขาเพื่อน แต่ดำเนี่ยฮะมุมจะแคบกว่าเขาเพื่อนเพราะฉะนั้นทักษะในการเล็งเหลี่ยมนะฮะเหลี่ยมต้องมองให้คมชัดให้ละเอียดให้มากขึ้นนะครับผมจะสาธิตดูครับเหลี่ยมสามส่วนสี่ครับ เริ่มที่จุด A ก่อนนะครับจะสังเกตจุด A นะครับโดยประมาณนะฮะจุด A ขาวก็จะเข้าไปที่ ลากเส้นนะฮะเป็นแนวตั้งฉากกับชมพูนะครับโดยประมาณนะครับ อย่าลืมนะครับจุด A นะครับ จุดที่ C ก่อนแล้วสูงขึ้นไปหนึ่งหัวคิวนะครับ จุดที่ C ก่อนนะครับ สูงหนึ่งหัวคิวครับ ไม่ต้องแรงก็ได้นะครับจุด A จะสังเกตนะครับทิศทางขาวจะไปนะครับ พอจุด C ขาวก็จะป้านนะครับ ป้านออกไป นะครับจุดที่กลางขาวครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับจุด C ต้องเร็วกว่าจุด A นะครับส่งให้เร็วและแรงกว่าหน่อยนะครับ ครับทางขาวจะเข้าลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเป็นจุด B ครับคาดว่าก็เข้าไปครับช่วงมันจะพอๆกันนะครับเหมือนเช่นเคยครับ จดที่ C ก่อนหรือว่า กึ่งกลางขาวก่อนนะครับแล้วก็ลดสะพานมือครับ ตามลงมาหนึ่งหัวคิวครับ ทีนี้มาหกนาฬิกาครับอย่างที่เรียนให้ทราบหกนาฬิกานั้นหลังจากขาวกระทบดำแล้วเพราะหกนาฬิกาเนี่ยขาววิ่งไปเนี่ยจะเป็นเกลียวมากที่สุดครับหลังจากชนแล้วขาวจะม้วนอาจจะมาชนชมพูก็ได้หรืออาจจะฮุกมาชนแดงพวกนี้ก็ได้หรือจะลอดช่วงนี้ก็ได้เป็นเฉพาะตัวแล้วครับหกนาฬิกาอย่าลืมครับฝนช็อกทุกครั้งครับ จะสังเกตครับขาวหลังจากกระทบดำแล้วเนี่ยมันมีเชือกดึงฮุกออกมานะครับ สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่ถ้ามันไม่ฮุกขนาดนี้มันวิ่งมาแถวชมพูก็ยังโอเคนะครับอย่าตกใจนะฮะมันจะค่อยๆม้วนมากขึ้นมากขึ้นลองซ้อมดูครับไม่ยากแล้วครับ
ไปลองซ้อมดูครับ ไม่ยากอย่างที่ทุกคนคิดจริงๆจารย์ต่าย คิดคำนี้เปล่าว่ามันน่ารักจริงๆนะ
ใช่ครับอ่ะก็ต้องไปหัดฝึกซ้อมครับ
น่ารักมาก
ถ้าอยากจะเก่งนะครับ ตามที่อาจารย์ต่ายบอกไว้ครับ
อืม
ต้องซ้อม ถ้าไม่ซ้อมครับ ดูยังไงก็ไม่เก่งครับ
ครับเช่นเดียวกันนะฮะกับทุกชนิดกีฬานะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเก่ง อย่าโพสต์เก่งอย่างเดียวนะฮะต้องใช้ความคิดก่อนค่อยโพสต์
อ่านะครับ
ใน Facebook นะวันนี้นะครับเราสองคนนะครับบก.จุ้ยคิวทองผมบีแหลมสิงห์นะฮะขอบคุณปตทนะครับ
ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ